มาถึงแล้วเครื่องซักผ้า2ถังรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Hisense จริงคือใหญ่มาก
ของ
ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้หวานสั่งมาเป็นรุ่นใหญ่สุดเลย
ยะ
18 กิโลของมาถึงเราก็ทำการแกะเลยค่ะว่าจะตรงปกไหมที่แน่ๆคือไม่สมราคาเพราะใหญ่เกินราคาทุกคนได้มาแค่
โอ แต่
6,000 กว่าบาทตอนเขาจัดโปรถ้าไม่จัดโปรนี่ก็คือเกือบหมื่นเลยเปิดกล่องมาก็คือใหญ่และสวยกว่าที่คิดไว้นี่เขารับประกันให้
ได้มา พอ รุ่น
3 ปีและรับประกันมอเตอร์อีก 12 ปีการรับรองประหยัดไฟเบอร์
ได้
5 3 ดาวเฉลี่ยกินไฟ 203 บาทต่อปี ถังปั่นซัก
ที่
18 กิโลถังปั่นหมาด 10 กิโลใหญ่สะใจมากยังมีโหมดการใช้งานให้เลือกโปรแกรมการซักทั้งมาตรฐานและถนอมผ้าสามารถปรับเวลาการซักได้สูงสุด
ยัง สะ
35 นาทีหมาดสูงสุด
ปั่น
5 นาทีปั่นหมาดขนาดใหญ่
ถัง
10 กิโล
และยัง
อัปเกรดเป็นเทคโนโลยี Air Fresh ให้ประสิทธิภาพการปั่นหมาดได้ดียิ่งขึ้นระบบมอเตอร์คู่สามารถใช้งานซักและปั่นหมาดพร้อมกันได้เลยฟังก์ชันจัดเต็มแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มถังเป็นพลาสติก
ทำ รับ ฟัง ตัว
PP และ ABS ทำให้ไม่เกิดสนิมอุปกรณ์มาให้ครบเลย
มีอุป
การติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากเลย สามารถติดตั้งเองได้เลยติดตั้งพร้อมใช้งานแล้วเราก็ลองปั่นกันเลยครั้งแรกก็เจองานหนักเลยชุดติดคราบน้ำมันปั่นเงียบดีค่ะ
เมื่อ ลอง เสียง
ปั่นแรงน้ำดำปีเลยอยากได้เครื่องซักผ้า2ถังฟังก์ชันจัดเต็มถังใหญ่และราคาไม่แพงพิกัดตะกร้าหน้าคลิปเลยค่ะ
ใคร แบบ